BESTSAFE M200 Portable Decontamination Shower ชุดทำความสะอาดฉุกเฉินแบบเคลื่อนย้ายได้ ห้องอาบน้ำฝักบัวที่ทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์สำหรับงานกู้ภัยที่ได้รับมาตรฐานดังนี้ หัวฝักบัวที่ประกอบจาก PVCU ทั้ง 5 หัวที่ฉีดน้ำได้ครอบคลุมทั่วร่างกาย และยังทนทานต่อการใช้งาน ใช้กับงานปฏิบัติงานภาคสนาม หรือแผนช่วยเหลือด้านการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ชุดทำความสะอาดฉุกเฉินแบบเคลื่อนย้ายได้ ติดตั้งง่ายภายใน 3-5 นาที M200 Portable Decontamination Shower BESTSAFE.